เป็นไรชานม ทำไม มาอ้อนเอาอะไรฮะ มาอ้อนเอาอะไรนี่ดูสิดูดูดูมานอนบนโต๊ะรีดผ้า มานอนบนโต๊ะรีดผ้าเออสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว สวยๆเร็ว อืม มาอ้อนแต่เช้าเลยดูดูดู อืม ว่าไงฮะ อ้อนเอาอะไร ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวตกนะเดี๋ยวตกนะ ตกนะระวังตกนะ นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ขี้อ้อนมากเลย อืม เป็นไง ชานม ชานม อย่ากัดนะอย่ากัดนะ ไม่กัดสายไฟนะ อย่ากัดสายไฟ ดูดูดู ขี้อ้อน มาอ้อนอะไรฮะ ชานม เออ ทำไม ฮะ เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอจะง่วงอีกแล้วเหรอ ฮะดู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 ทำ ดูทำ ไปไปเล่นไปไปดูนกกัน ไปดูนกกันเร็ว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  ไปไปดูนกกันนะ ไป ไปแล้วนะ ไป เร็วเร็วเร็วมานี่มานี่ เร็ว ไปไหม ไปดูนกไหม หืม อ่ะ สนละสนละ สนละ ชานม ขึ้นมาบนนี้มามาขึ้นมาบนนี้แล้ว มาขึ้นมาเออ ไปไปดูนกกัน สนละสนละ ไปไหน ไปไหน จะไปไหน ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ